สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาที่นะครับผมต้นท่อนฟาร์มครับพี่น้องถือว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ครับพี่น้องมื้อนี้มีของดีของเด็ดลูกผสมพันธุกรรมเกรด A ครับพี่น้องนะครับที่ต้นท่อนฟาร์มนะครับของพี่ต้นนะครับหลายท่านติดตามหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับของต้นท่อนฟาร์มนะครับก็ถือว่าประทับใจเราก็ได้แบ่งพันธุกรรมจากพี่ต้นนะครับไปต่อยอดในคอกในฟาร์มกับหลายท่านแล้วสำหรับท่านที่ยังบ่ตัดสินใจมื้อนี้ฝากติดตามเรื่องเล่าในคลิปนี้นะครับพี่น้องมีทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดลอยครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังหาทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดลอยไปเลี้ยงหรือว่าเบิ่งไว้เป็นแนวทางในการพัฒนาพันธุกรรมนะครับผมติดตามเรื่องเล่านะครับที่ต้นท่อนฟาร์มมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับพี่ต้นจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพี่วันนี้มีกี่ตัวครับ
ก็วันนี้ก็มีมาประมาณสิบกว่าตัวครับ
มีประมาณสิบกว่าตัวครับพี่น้อง
ครับ
นะครับมีทั้งเป็นแบบงัวสาวนะครับงามๆจังอยู่ในคลิปเลยครับพี่น้องเลือดลอยก็มีนะครับพี่ต้นมื้อนี้นะครับเนาะ
ใช่ครับ
อ่าเลือดลอยก็มีนะครับมื้อนี้เปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเฮาได้ฟังราคานะครับผู้กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับเอาผู้เขามาชมรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับพี่น้องที่ตั้งฟาร์มอยู่บ้านใดก็ครับพี่ต้น
บ้านหนองไม้ตายครับ
บ้านหนองไม้ตายตำบล
ทุ่งนางโอก
ตำบลทุ่งนางโอก
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองจังหวัด
จังหวัดยโสครับ
ยโสธรนะครับอ่ะเบอร์โทรพี่ต้นเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับเบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้นะครับผมส่วน Facebook add เฟซมาทางซื้อเฟซวันไหนก็ครับ
ต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ แล้วก็ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
เอานะครับเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ อยากได้ลูกผสมเดี๋ยวเบิ้งลูกผสมก่อนนะครับพี่น้องมานี่เดี๋ยวเบิ้งตัวที่แรกเอาจากตัวเล็กมาก่อนนะพี่เนาะ
อ่ะจากตัวเล็กดีกว่าครับ
อ่านะครับเอาจาก น้อยมาหาใหญ่ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามผู้เขามาแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับให้ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮาพาพี่พาน้องมาเบิ้งง่วงงามๆจังสี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับพี่น้องนะครับเป็นกำลังใจให้ผมบาวาที่นะครับพาพี่พาน้อง มาเบิ้งหลายๆของหลายๆฟาร์มนะครับอีกหนึ่งคนหนึ่งฟาร์มอยากจะนำเสนอมานี่ก็คือที่ต้นท่อนฟาร์มครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ที่แรกนะครับผม
ทีเด็ด
สำหรับผู้มักพันธุกรรม นะครับเด็ดๆสำหรับแม่นี่พี่ต้นว่าถือว่าเป็นพันธุกรรมที่เกรดพรีเมียมเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่ามาอยู่ในลูกผสมนะครับในเกรดของลูกผสม นะครับเป็นลูกพ่อได้ครับพี่ต้นแม่นี่
ตัวนี้เป็นลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าเด้อครับพี่น้องแม่นี่
ตาม ตามเบอร์เลยครับ
เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับพี่น้องตัวนี้
เป็นเอฟสอง
เอฟ สอง เด้อครับพี่น้อง อ่า เอฟ สอง อายุจักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้ได้เก้าเดือนกว่าครับ
เก้าเดือนกว่าๆครับอันนี้ลูกสาวเอ็กซเรย์แปดสองห้าเด้อครับพี่น้อง
สวยมากครับ
นะครับถือว่าเป็นพันธุกรรมระดับโลกเลยนะครับเพิ่นก็เอามาบีดใส่งัวลูกผสมออกมาตัวนี้ เอฟ สอง นะครับ ชัดเจนก็คือเส้นหลังตรงเปี้ยเลยครับพี่น้องปานใบบรรทัดนะครับผม เส้นหลังตรงนะครับล่ำเง่าครับพี่น้องล่ำตัวเง่า นะครับเง่าจุใจอีหลีครับพี่น้องนะครับแม่นี่โบด ครบเครื่องนะครับ
มาดูหน้าครับหน้าหน้านี้ชัดเจนครับ
เอานะครับหน้าสวยนะครับหน้าเอ็กซเรย์แปดสองหานะครับผม
หน้าชัดเจนมากครับ <laughs> ตานี่ไม่แทบจะไม่เห็นแล้วครับ
ครับพี่น้องนะออกบรามันเลย ส่วนสูงเท่าไหร่แล้วพี่ตอนนี้
ตัวนี้ร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกเง่าๆสิแหละครับพี่น้อง
ยาวมากครับ
ผู้ผมแนะนำครับพี่น้องสำหรับผู้อยากเรียนลูกผสมนะครับแล้วได้ เอฟ สอง เด้อพี่น้องนะครับพันธุกรรมนี่นะครับตัวที่แรกบอกราคาสู่ฟังนะครับพี่ต้น
ตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นกับอีกห้าพันบาทกับพันธุกรรมเจ้าเอ็กซเรย์แปดสองห้าผมสิว่าเรื่องน้ำเชื่อให้ฟังนะครับเป็นยังเอ็กซเรย์แปดสองห้าคนคือว่าคักแล้วช่วงนี้ เอาอย่างพี่ต้นก็เก็บไว้ เอช ไอ วี เอฟ กันหลายนะครับผมเท่าไหร่พี่น้ำเชื้อเอ็กซเรย์ช่วงนี้
ใช่ครับ ตอนนี้เปิดแบ่งกันก็อยู่ สองหมื่น ต้นแล้วครับ
สองหมื่นต้นๆครับพี่น้องนี่แหละครับผมพันธุกรรมเอ็กซเรย์แปดสองห้า นะครับเอาราคาอีกรอบหนึ่งนะครับพี่ต้น
ครับใครอยากแบ่ง
เอฟ สอง
ครับ
เปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้อง
หาไม่เจอแน่ครับ
โอ้ครับพี่น้อง
เพราะ เฉพาะน้ำเชื้อก็ไม่มีใครกล้าผสมครับ
เอาน้ำเชื่อกระสุดคุ้มแล้วครับพี่น้อง
นี่ครับดูเหลี่ยมตัว
ตัวนี้เป็นวัวลูกผสม เอฟ สองชีสกระชับนะครับผมผมเบิ้ง
เอฟสอง ครับ ชีสสวยมากครับ
โอ้ชีสสวยมากครับนี่ครับ
หน้าข้างหน้าติดโบ๊ทด้วยนะครับติดโบ๊ทดูคอนะครับต่างคอสุดยอดครับตัวนี้
ชีส หน้าโบสครบเครื่องนะครับ ครับพี่น้องนะครับ แม่ที่แรกนะครับผม เอฟ สอง ถึงเชื่องเลยครับพี่น้อง เอามาเอาไปต่อยอดพันธุกรรมครับพี่น้องผู้กำลังอยากจะเรียนลูกผสมอยาก
นี่เพิ่งเพิ่งแยกเข้ามาครับวาทีแยกแยกแม่เข้ามาก็เลยยังดูยังไม่เต็ม
ครับผม ครับผม
แต่ถ้าอยู่กับพี่ประมาณเดือนถึงสองเดือนนี่บอกเลยครับจะแบบนี้ครับ
อืมนะครับผม
แต่พี่ชอบก็คือฮะเหลี่ยมลำตัวเขาก็คือเอ็กซเรย์เลยครับใช่ครับ
ยาวเนาะพี่ต้นเนาะอ่ายาวเลยครับยาว
หนึ่งได้ยาว
ยาวครับ
บรรทัดหลังที่สวยมากขาใหญ่นะครับครบ
ครับพี่น้อง อยากให้เบิ้งนะครับมาเห็นตัวจริงอย่างนี้บอกครับพี่น้องแม่นี่งามครับพี่น้องผม ชอบนะครับพันธุกรรมเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับถ้า
บางคน บางคนว่าทำไมแพงจังก็คือเจอน้ำเชื้อไปก็สองหมื่นกว่าแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมถ้า
แล้วก็ได้
ถ้าถ้าเป็นเลือดร้อยลูกเอ็กซเรย์ตอนนี้ราคาผมบอกเลยว่า
ห้าแสน
ห้าแสนครับ <laughs> ถ้าเป็นเลือดร้อยนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับในเรื่องของพันธุกรรมที่มันทรง
ครับ
โดยเฉพาะที่ผมเห็นเด่นชัดตัวนี้คือลำตัวยาวนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เนื้อสันเนี่ยนะครับสันยาวครับ
หลังเริ่มแตกออกครับ
สันยาว หลังตรงนอกตั้งนะครับหน้าสวย
เริ่มเป็นร่องแล้วครับ ตะหนอกสวย
นะครับ อันนี้คันใดอาหารเต็มอิ่มอันนี้พึ่งยานมแยกแม่มากครับพี่น้อง
ต่างคอดี ครับ เริ่มมันขึ้นแล้วครับนี่เพิ่ง
นี่ครับพี่น้องเนื้อหนังกำลังมานะครับเอาแม่ที่เรียกผ่านไปนะครับฝากไว้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอฟ สอง นะครับแม่ที่สองนะครับตัวนี้อยู่กับพี่ต้นได้จักเดือนแล้วพี่
ตัวนี้มาอยู่กับผมได้ประมาณเดือนหนึ่งครับตัวนี้ว่า
ประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
ว่าจะเอาเข้าประกวดครับตัวนี้เป็นลูกอ่าเค
อันนี้
เอฟ สามหนึ่ง
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เกรดประกวดนะครับตัวนี้
ตุ้ม ตุ้ม
เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่เนาะ
ครับเดี๋ยวจะเอาให้ดูครับตัวนี้เราจับโยงจับไอ้นี่ขอโชว์ตัวหนึ่งครับ
เอานะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะโชว์ให้เบิ้งครับพี่น้องตัวนี้เพิ่นได้รับการฝึกแล้วเด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้ฝึกเพื่อจะไปเข้าสนาม
สามารถที่จะลงสนามประกวดได้นะครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้จะเอาไปสุพรรณครับเดือนพฤศจิกายนนี่ครับกำลังอัด
ครับ เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องอันนี้ผลงาน เค เอฟ สามหนึ่ง เด้อครับพี่น้องหลายท่านว่าลูกข้อใดเหรอมาคักมาแน่แท้นะครับผม เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องชีตกระชับดีนะครับผม
สวยมากครับ
เอานะครับขาหนา
ดูขานะครับ
นะครับอกใหญ่ไหล่กว้างนอกใหญ่ตั้งตรง
ครับ
นะครับมัดกล้ามเนื้อท้ายครับพี่น้องเป็นจุดเด่นของแม่นี่เลยนะครับแล้วก็ ขาหลังที่ทรงพลังครับพี่น้องให้เบิ้งมัดกล้ามเนื้อท้ายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับดูท้ายนะครับ
โอ้ครับพี่น้อง
ท้ายก็เริ่มแตกออกนะครับ
ถ่ายกำลังออกแล้วนะครับ
เชื่องมากครับดูครับจับยังไงก็ได้ครับ
เบิ้งครับ จัดท่าได้เบิดสุดทางครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง เองเด้อครับพี่น้องนะครับผม การเลี้ยงดูที่ดีการฝึกนะครับผมจะเห็นในงัวเชื่องนะครับหลายท่านชอบแบบนี้นะครับเลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับเบิ้งเป็นแนวทางไว้ว่าเพิ่นฝึกจังไดนะครับให้งัวเชื่องแล้วก็ยืนเข่ากล้องบ่ดิ้นเด้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้อง
เนี่ยครับ ดู
สุดยอดเลยกี่เดือนแล้วพี่อายุเพิ่น
ตัวนี้ได้อ่าสิบเดือนกว่าครับ
สิบเดือนกว่าๆงัวน้อยสิบเดือนกว่าอยู่คอกพี่น้องสิบเดือนกว่าใส่นี่วะครับพี่น้อง นะครับผมว่าหายากเลยครับพี่น้องใหญ่ขนาดนี้นะครับมาดีทุกอย่าง
ตัวนี้ตะหนอกมาสวยมากครับตะหนอกล้มมาสวยตรงขาหน้าเป๊ะนะครับดู
ครับนี่นะครับ ลูกผสมเกรดประกวดเลยครับพี่น้องลงประกวดเดือนไหนนะพี่
ดู เดือนอพฤศจิกาครับ
สนามไหนครับตัวนี้
สนามสุพรรณครับ
สนามสุพรรณครับพี่น้อง
จะไปคู่กับเจ้ามัดแตง
นะครับ อ่าอันนี้จะคูกับมัดแตง
มัดแตงเลือดร้อย
นะครับราคาเปิดไว้หลายปานไหนครับพี่ขั้น
ตัวนี้ตอนนี้เปิดที่ยังไม่ได้ไปสนามก็คือเปิดไว้ที่สองแสนห้าครับ
สองแสนห้านะครับตัวนี้บ่ในลงสนามประกวดได้พี่น้อง
ครับ
นะครับอันนี้คือเปิดไว้เพื่อพี่พี่น้องผู้เบิ้งแล้วมักน้ำเพลินนะครับแต่ว่านี่ก็คือถ้าบ่ได้ไปไสก็คือเห็นในสนามประกวดที่สุพรรณแน่นอนครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ย้ายไปไสนะครับแม่นี่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เอฟหนึ่ง
ใช่ครับ วัยสิบเดือนครับตัวนี้
นะครับทรงจดเรียบร้อย นะใหญ่นะครับผม นะครับคันเบิ้งมุมผีบ่ให้ท่านเห็นแบรนด์เห็นโลโก้ผมก็ว่าเป็นเลือดร้อยพุ่นละพี่น้อง
ครับดูต่างคอนะครับที่มาแบบเต็มมากครับตัวนี้
นะครับ ครับพี่น้อง ฝึกนานไหมพี่กว่าจะได้ขนาดนี้
ก็เนี่ยเพิ่งเอามาเดือนหนึ่งแยกนมมาก็มาจับฝึกให้ลูกน้องจับพาเดินพาอะไรกัน
นะครับผม อ่างัวที่เชื่องขนาดนี้ต้องฝึกด้วยครับพี่น้องนะครับบ่ฝึกบ่ได้ขนาดนี้นะครับ
ก็ ครับ
อ่าหลายท่านว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นฝึกจังไดนะครับผมก็คือโย่งแล้วก็จูงเนี่ยแหละครับพี่น้อง
แล้วมาดูโคนหางนะครับที่ใหญ่มาก
ครับนี่
คือคือ เค เอฟ สามสิบเอ็ด ตอนนี้ให้ลูกนิ่งมากครับ
ครับผม
เป็นพี่ชอบมากว่าโอเคเลยครับกล้ามเนื้อมาดีมาก
โคนหางลึกเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับลึกแล้วดูดูตอนเดินดูกล้ามเนื้อเลยครับ
เออ โคนหางลึกดีครับพี่น้องแม่นี่ นะครับเปิดไว้สองแสนห้านะพี่เนาะ
สองแสนห้าครับ
อ่าสองแสนห้า
แต่ถ้าไปได้ติดติด
นะครับ
story มาสักหน่อยนี้อาจจะเปลี่ยนราคา
<laughs> ไปติดรางวัลหรือติดอะไรมาที่ราคาจะขยับขึ้น
<laughs> ติดรางวัลมา ใช่ครับเนี่ยดูครับ
เขามีชื่อไหมพี่เขาชื่ออะไร
อ่าตัวนี้เจ้าหมูหวานครับ
อ่าน้องหมูหวานครับพี่น้องนะครับ
ดูครับดูตัว
สองแสนห้า เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องคือความภูมิใจของงัวบ้านเฮ้าลูกผสมงามๆจังซี่อยากให้พี่น้องที่ผมเว้าเสมอนะครับว่าอยากให้พี่น้องเขาพัฒนาพันธุกรรมขั้นใดขนาดนี้เนื้อมาแต่น้อยขนาดนี้เลี้ยงจังใดก็ได้ราคาละครับพี่น้องแม่นไปเลี้ยงเอาเอาเนื้อเป็นงัวขุนก็ได้ราคาครับพี่น้องลำตัวนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าที่สวยนะพี่เนาะ
ใช่ครับดูตูดกำลังมาครับวาทีดูเลยครับนี่คือเขาเพิ่งสิบเดือนนี่ครับ
หนาลึก สุดยอดเลย
เหลี่ยมตัวมาขนาดนี้พี่ว่า
แค่สองตัวนี่ก็ใจสั้นแล้วพี่น้องแค่ซอเบิ้งสองตัวแรกกับที่เด็ดแล้วนะครับผม <laughs> มาทีไรไม่เคยผิดหวังครับกับพี่ต้นนะครับต้นธรฟาร์มนะครับเอาตัวที่สามครับพี่น้องมาที่นี่
ครับ ครับ
นะครับตัวนี้เป็นลูกพ่อใดครับพี่ต้น
ตัวนี้ตัวนี้เป็นลูกเจ้าอันดามันครับ ดี บี อันดามันครับ
ลูกสาวดีบีอันดามันจักเดือนแล้วพี่อายุเพิ่น
ตัวนี้วัยสิบ สิบสองเดือนกว่าครับ
สิบสองเดือนกว่าๆครับพี่น้องนี่เบิ่ง
ตัวนี้ก็เชื่องมากครับหลังแตก
ส่วนสูงอยู่หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับพี่ต้น
ตัวนี้เกือบชนร้อยสี่สิบครับ
หลังตรงนะครับหนอกตั้งหลังตรง
ครับ
นะครับตัวนี้ลูกดี
ดูขา
บี อันดามัน เอฟ หนึ่ง นะครับแบรนด์พี่ต้น
เอฟหนึ่งครับ
เก้า ที ที
ใช่ครับ
เจ็ดสิบห้า ครับพี่น้องเบอร์ เจ็ดสิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับเบิ้ง เส้นหลัง
ดูหลังนะครับ <laughs> นี่ครับถ้าถ้ามาอยู่ได้สองสามเดือนก็จะมาเป็นแบบนี้ครับ
หลังตรงนะครับหลังตรง เอานะครับผม อันนี้คือเลี้ยงอาหารถึงครับพี่น้องนะครับดูแลให้เอาใจใส่ทั้งหญ้าทั้งฟางนะครับแล้วก็มีอาหารคนเพิ่ม
ครับ
ว่าเพิ่นทุกโตก็เลยเต็มตาทั้งสี่แล้วพี่น้องนะครับ
ครับเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีครับ
เอาดูแลให้ดีนะครับโครงสร้างเพื่อจะแสดงออกถึงพันธุกรรมที่ชัดเจนเมื่อในอาหารครบนะครับ
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
ก็ให้ความรักเขาหน่อยดูครับ
พันธุกรรมมาแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องของอาหารและการดูแลนะครับ
ครับ
หลายไปไหนครับพี่ต้นครับพี่น้องมักน้ำตัวที่สามเปิดไว้
ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทลูก ดี บี อันดามันนะครับเนาะ
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้วัยสิบสองเดือนกว่า
ครบหนึ่งปีพอดีสิบสองเดือนกว่าๆครับพี่น้อง
ยังไปอีกเยอะครับแม่เขาสูงร้อยห้าสิบกว่าตัวนี้
ยัง หาแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องนะครับผมเก็บจากพันธุกรรมดีๆจังสี่ไปไว้ต่อยอดในคอกในฟาร์มนะครับอยากจะเลี้ยงงัวฝากไว้ครับพี่น้องสามแม่พันไปต่อไปเป็นตัวที่สี่นะครับเขาจะไล่เบิ้งงัวสาวให้จบครับพี่น้องเดี๋ยวจังขยับไปเบิ้งงัวแม่ทองหลายท่านว่าอยากจะเร็วจังหน่อยก็คืออยากได้แบบติดทองไปเลยนะครับตัวนี้แบรนด์
ตุ้ม เอาตัวนี้เอาตัวนี้ออกมาอีกที
อ่าเซเว่นเอสทีนะครับเนาะ
ตัวนี้ก็จะเอาไปด้วยนะครับนี่
อ่าตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เหมือนกันครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องตัวนี้กับ
ตัวนี้วัยสิบอ่าสิบสิบสองสิบสามเดือนครับตัวนี้
อ่าสิบสามเดือนตัวนี้กับปั้นที่จะเอาลงสนามประกวดคือกันครับพี่น้องแม่นี่
จะให้ดูว่า เค เอฟ สามหนึ่ง ให้มาดียังไงครับ ทุกตัวเลยนะครับนะฮะดูนี่ตัวตัวที่ผมว่าจะไปนั่นก็เป็น
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับผม
ตัวนี้ผมก็ชอบมากก็เลยไปขอน้องเข้ามา
ครับ กลุ่มนี้แม่เขาน่าจะเป็นออกติดกระทบนะพี่เนาะถ้าเราดู
ใช่ครับ
เรื่องโครงสร้างเพราะว่ากระดูกใหญ่
โครงสร้าง ใหญ่มาก
อ่ะนะครับผม
แล้วก็เชื่องมาก
ตัวนี้ลูกสาวของ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง
ดูครับดูดูขานะครับ
อ่ากับตัวที่สองผมว่านะครับ คติว่านะครับหนีกันว่าไกลกับแมนนะครับพี่น้องแต่ว่าตัวนี้น่าจะอายุหลายกว่านะครับแต่ว่าเรื่องครับพี่น้องที่พี่ต้นพูดว่าสามหนึ่งให้ลูกนิ่งเบิ้งนะครับผมแทบจะแกะบล็อกจากตัวที่สองมาเลยครับพี่น้องพูดครับตัวที่สองให้เบิ้งเทียบกัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ให้ดูเทียบกันว่ามัน
นะครับ
คล้ายกันมากครับหน้าตา
นี่ครับพี่น้องเทียบกับตัวที่สองครับพี่น้องตัวพุ่นนะครับผมอันนี้เทียบกันอันนี้ก็ลูกสามหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ เห็นไหมฮะแข้งขา
กี่เดือนนะพี่อายุ
ตัวนี้ได้อ่าสิบสองจะเข้าสิบสามเดือนครับ
อ่าสิบสองจะเข้าสิบสามเดือนนะครับ
ตัวนั้นสิบเดือนกว่า
อันนี้ก็ เอฟ หนึ่ง นะพี่
เอฟ หนึ่ง ครับ
เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องผมให้เบิ้งเนื้อสันครับพี่น้องแตกเป็นร่องนะครับ
จริงๆเราจะจด
น้ำขังว่าไหลออกไปแล้วนะครับ
จริงๆเราจะจด เอฟ สอง ก็ได้แต่ผมว่าเราเริ่มต้นที่ให้ดูว่า เอฟ หนึ่ง ก็มาได้ขนาดนี้ครับนี่
ครับผม
แต่ดูครับดู
เอานะครับผมน้องยังครับมีซื้อป่ะครับตัวนี้
คือมันสมบูรณ์ ตัวนี้น้องเอ่ออะไรนะเจ้ามีนาครับ
เจ้ามีนานะครับผมให้เบิ้งมัดกล้ามเนื้อแล้วก็ถ่ายครับพี่น้ององศาขาแล้วก็คอขาครับพี่น้องข้อขาที่ทรงพลังนะครับผมคือข้อดีของการเลี้ยงวัวนะครับวัวต้องมีข้อขาที่ทรงพลังนะครับจะไม่ว่าจะอุ้มท้องหรือว่ากินนะครับได้มัดกล้ามเนื้อนะครับฐานรางต้องดีครับพี่น้องสำคัญเลยนะครับเลือกงัวเขาคอเขาฟาร์ม
ใช่ครับ
นะครับเบื้องหน้าตรงเพิ่นจักน้อยนะครับ
เห็นไหมครับของผมข้อดี
อกกว้างนะครับผม
ก็คือจะเชื่องทุกตัว
นะครับ ยืนขาหน้าก็งามครับพี่น้องขาคูหนาหน้าอกกว้างนะครับองศา
ครับ
การยืนดีนะครับ
คือจับได้หมดนะครับเนี่ย
ครับ นะครับผม
วัวเราจริงๆแล้วเนี่ย
เอานะครับผู้อยากเห็นลูกผสมประกวดด้วยครับพี่น้อง
เรามาจับขาบิดได้เลยครับเนี่ย
นะครับ ผู้อยากเห็นลูกผสมประกวดนะครับผมหรือว่าอยากจะได้พันธุกรรมดีๆสิไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์พี่ต้นทำให้ลงสนามหลายไปไหนครับช่วงนี้
ครับ ตัวนี้ผมเปิดไว้หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันยังพันในลงสนามเด้อพี่น้อง
ครับ
ลงสนามประกวดเกิดติดรางวัลขึ้นมานะครับผมราคานะครับผมดีกรีของเพิ่นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ใครอยากเอาลงสนามเองกับมาเบิ้งเอาน้ำครับกับพี่ต้นนะครับผมอยากจะเห็นงัวประกวดคือเพิ่นเห็นเพิ่นลงสนามประกวดกำลังหาพันธุกรรมดีๆเขาคอกเขาฟาร์มนะครับผมฝากไว้
ครับ
นะครับน้องมีหน้าครับพี่น้องแม่ที่สี่นะครับ
ครับ
เบอร์ไหนครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้เบอร์
ไนน์ ที ที เอ่อ เซเว่น เอส ที นะครับผม
ครับตัวนี้ เซเว่นเอ
หนึ่ง
ที
สามเจ็ดใช่ไหมครับ
หนึ่งสามเจ็ดครับ
หนึ่งสามเจ็ด เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องแม่นี่อ่ะเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง นะครับต่อไปเป็นตัวที่ห้านะครับผม
ครับ
ตัวที่ห้า ไนน์ ที ที เบอร์แปดสิบสามครับแบรนด์ของพี่ต้นเอง
ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับตัวนี้ก็เป็นเค
ลูก ลูกสาวพ่อไหนครับ
เอฟ เค เอฟ สามหนึ่งเหมือนกันครับ
โอ้พี่ต้นเก็บสามหนึ่งของมาหลายเพราะว่า
ผมชอบมากครับ เค เอฟ สามหนึ่งนี่
ชอบการให้ลูกที่นิ่ง
ใช่ครับ
นะครับให้ลูกนิ่ง ตัวนี้กี่เดือนแล้วพี่อายุ
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องนะครับ ผมให้เบิ้งชัดๆเลยครับพี่น้องให้เทียบกันทุกโตนะครับให้พี่น้องเขาได้ของดีไปเลี้ยง พามาเบิ้งแล้วนะครับพี่น้องผู้มีโอกาสมาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ต่างภาคต่างอำเภอนะครับเบิ้งคลิปแล้วนะครับเสื้อมันในพันธุกรรมของพี่ต้นต้นท่อนฟาร์มฝากไว้ครับพี่น้องบอกว่ามาจากช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานนะครับผม
ครับ
นะครับมีราคาพิเศษลดส่วนลดนะครับทั้งแจกทั้งแถมนะครับผมสำหรับอ่า
ส่งฟรีเลยครับ
อ่าส่งฟรีให้ฮอดคอกเลยครับพี่น้อง นะครับแม่นี่จักเดือนแล้วพี่อายุ
สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนส่วนสูงขึ้นมาฮอดร้อยเท่าไหร่แล้วพี่
ตัวนี้จะชนร้อยสี่สิบนะครับ ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ
เอาจะฮอดร้อยสี่สิบแล้วครับพี่น้อง
ดูนะครับ เห็นไหมฮะ หน้าเหมือนกันนะครับวงคอ
ครับพี่น้องนั่นครับอันนั้นก็ลูกสามหนึ่งนะครับตัว
ครับเรียงเลยครับ เนี่ยลูกสามหนึ่งขา
นะครับตัวที่สี่ลูกสามตัวนี้ก็ลูกสามหนึ่งอีกครับพี่น้อง
ที่พี่บอกว่าทีว่าเขาเริ่มนิ่งนะฮะ
ครับผม
เมื่อก่อนแรกๆเนี่ย เค เอฟ สามหนึ่ง จะไม่นิ่ง ตอนนี้เขาเริ่มนิ่ง ส่งมานี่ขาได้เลย หน้านี่ชัดเจนนะครับ
นี่นะครับ ขาหนานะครับผมได้นะครับโดยสิ่งสำคัญคือให้ลูกชีดงามด้วยพี่น้องนะครับสามหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้องสำหรับผู้กำลังจะบีบงัวกำลังหาพอพันล่องเบิงสามหนึ่งหกแปดช่วงนี้นะครับผม
อ่า ครับ
การให้ลูกนะครับงัวนอกนะครับผมหลายท่านว่า
สังเกตดูยืนนะครับ
มันต่างกันจังได
เหมือนกันเลยครับฮะ
นะครับ โอ้ครับพี่น้อง แต่ให้ลูกนิ่งนะครับผมงัวเฮ้าแม่บอกแม่พันธุ์เฮ้าทรงลูกดีเลี้ยงน้อยนะครับผมออกคอเบิดนะครับพี่น้องเห็นบางงามๆจังสิ
ครับ
เอาฟังราคานะครับพี่ต้นนะครับ
ตัวนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
เอาตัวที่หาได้พี่น้องหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันนะพี่เนาะ
ครับ
ราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
มาคุยกันครับ
นะครับมาคุยได้นะครับที่ขึ้นร้อยสี่สิบแล้วส่วนสูงนะครับ
ครับ
ใหญ่มากเลยนะครับต่อไปเป็นแม่สาวป่ะครับตัวนี้
แม่สาวครับ
อันนี้ก็แม่สาวใหญ่เง่าไปรถไฟครับพี่น้องแม่นี่
ตัวนี้อ่าสิบห้าเดือนเป็นเป็นลูกห้าสองศูนย์ครับ
สิบห้าเดือนไก่ เอส เค ห้าสองศูนย์ไก่ที่พ่อผสมแล้วทับไปพี่ตัวนี้
ยังครับยังเป็นสัตว์แล้วแต่ต้องการให้มันได้สักสิบแปดเดือนครับ
อ่ะเสร็จ
นี่เพิ่งสิบห้าเดือน
ครับผม
สมบูรณ์ก็เป็นสัตว์เร็วครับ
ส่วนสูงกับร้อยสี่สิบแล้วนะครับเนาะ
สี่สิบบวกแล้วครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบบวกนะครับผมอายุสิบห้าเดือน
ใหญ่มากครับ ดูขาเลยครับ
นะครับ
เป็นห้าสองศูนย์ที่ขาใหญ่
ปกติ ปกติพี่ต้นผสมวัวตอนอายุกี่เดือน
สิบแปดเดือนขึ้นครับ
อ่าสิบแปดเดือนขึ้นนะครับพี่น้องนะครับอันนี้ก็อีกสามเดือนนะครับก็ปล่อยเป็นสัตว์ไปก่อนจากสองรอบสามรอบจึงผสม
ครับ ใช่ครับ
เอาตัวนี้ล่ำยาวเนาะพี่ต้นชีดกระชับดีนะครับลูกหาสองศูนย์
ยาวมากครับ ใช่ครับ ห้าสองศูนย์
สำหรับ เอฟ ซี ที่เคยได้ยินซื้อหาสองศูนย์แล้วก็ชอบในพันธุกรรมหรือว่าอยู่คอกอยู่ฟาร์มเคยผสมไว้แล้วนะครับผมอยากจะเก็บหาสองศูนย์เข้าไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สำหรับแม่นี่นะครับฝากไว้ครับพี่น้องนายทีทีเบอร์สามสิบสี่เปิดไว้จักบาทก็ครับพี่
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันพร้อมสิเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องนะครับเป็นสัตว์แล้วนะครับจับสัตว์แม่นๆอีกจักรอบสองรอบ
ใช่ครับ อีกสองรอบได้เลยครับ
ครบสิบแปดเดือนผสมเลย
ครับ
นะครับถ้าพี่ต้นบีดพี่ต้นจะใส่พ่อไหนครับ
ตัวนี้นะครับก็คือจะใส่พ่อนอกของผมนี่จะใส่พ่อนอกอาจจะ
อ่า แยกเพศ
แยกเพศนอกครับ
เอานะ
เพราะว่าผมต้องการตัวเมีย <laughs> ก็เลยจะเพิ่มโครงสร้างเขาครับ
<laughs> อันนี้ก็ แยกเพศนอกครับพี่น้องน้ำเชื่อนอกครับคนบอกว่าใครเป็นแยกเพศมาจากเมืองนอก เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีโอกาสเป็นเพศเมีย
ใช่ครับ ใช่
อ่าถ้าในเมืองไทยเฮาก็อยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนั้นจะเป็นน้ำเชื่อใส่น้ำยานะครับไฮเปอร์พัดนะครับผม
เจ็ดสิบ ใช่ครับ ครับ
เอานะครับบาดนีมาเบิงนั่งยักษ์ครับพี่น้องบาดที่นี่
ตัว ตัวนี้ตัวเอกครับ
นะครับ <laughs> นั่งยักษ์ใหญ่เลยครับพี่น้องแม่นี่
ตัวนี้ผสมแล้วนะครับ
นะครับ บู๊ครับพี่น้องแม่นี่
ตัวนี้ผสมรูดอฟแปดห้าหนึ่งไว้นะครับ
ทับลูดอแปดหาหนึ่งง่วนนอกครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแยกเพศบ่ครับพี่ต้น
แยกเพศครับ
อ่าลูดอแปดหาหนึ่งแยกเพศในทองเพิ่นนะครับพี่น้องตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกเป็นแม่สาวนะครับตรวจท้องยังพี่ต้น
ใหญ่มาก ยังครับเพิ่งยังไม่ผ่านรอบแรกครับเพิ่งผสมไปครับ
อ่าเดี๋ยว เพิ่งผสมรอผ่านรอบแรก
ครับ
เด่นยังไงพี่ต้นแม่นี้อ๋อ
ดูง่ายๆเลยครับตอนนี้เนี่ยฮะมะนาวตัดมาแล้วครับ
ครับ โอ้โหท้ายกว้างนะครับ
ก่อนเนื้อท้ายใช่ไหมครับ ลูกข้าวเหนียว
อ่าชีดล่างกระชับดี
ครับ ครับนี่ครับหลัง
หลังตรงนะครับ ตนอกตั้งหลังตรงไหลกว้างนะครับ
ใช่ครับ
สูงใหญ่ร้อยห้าสิบเท่าไรครับพี่ต้นวัด
ตัวนี้ร้อยห้าสิบเอ็ดเกือบร้อยห้าสิบสองครับ
อ่าร้อยห้าสิบเอ็ดเกือบร้อยห้าสิบสองแต่เป็นงวดสาวด้วยพี่น้องยังบ่ผ่านการติดทองมา
วัวเสาท้องแรกถ้าท้องก็ท้องแรกครับนี่ตัวนี้
นะครับคันติดติดทองก็เป็นทองแรกนะครับใหญ่ยักษ์เลยครับพี่น้อง
แล้วเขาสมบูรณ์มากเขาเต็มมากนะครับ
ครับพี่น้อง
นี่เป็นสัตว์
ได้หนา
ครับ
ได้ลึกนะครับ
เป็นสัตว์รอบที่สามก็เลยใส่ครับ
ได้ ท้ายใหญ่ๆกว้างๆมัก นะครับหนังหนาซาใหญ่นิยามงัวแม่นี่ครับพี่น้องหนังหนาซาใหญ่กันเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นหนังหนาซาใหญ่
ครับ
แม่บอกแม่พันธุ์หนาหนาลึกๆแล้วที่สำคัญทองกับพอนอกด้วยครับพี่น้องลูดอแปดหาหนึ่งหลายไปไหนครับพี่ต้นเปิดไว้ขั้นพี่น้องอย่าเอาไปรุ่น
ใหญ่จริงๆครับผม ผม ตัวนี้ผมเปิดไว้ยังยังไม่ได้รับประกันท้องนะครับตัวนี้เปิดไว้สองแสนห้าหมื่นห้าพันแต่ถ้า
ครับผม สองแสนห้าหมื่นห้าพัน
แต่ถ้าท้องแล้วก็จะไปอีก
อ่าถ้าติดทองก็คืออัพขึ้นไปอีกครับพี่น้อง
เพราะ ตัวนี้เขาเป็น เอฟ สอง ลูกก็จะเป็น เอฟ สาม
ครับผมอ่า
นะครับ
เอฟ สอง นะพี่น้องนี่ครับขาหนาเลขสองแล้วก็มีซื้อแบรนด์ฟาร์มนะครับผม เค ไอ เอ็ม ศูนย์สี่
ครับ
นะครับสองแสนกับอีก
ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพันนะครับต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
ผสมงัวนอกเด้อครับพี่น้องลูดอแปดหาหนึ่ง
ครับแยกเพศ
นะครับ แยกเพศพร้อมครับพี่น้องอีกสองตัวเป็นงัวทองนะครับเนาะ
หัวท้องครับ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งงัวทองครับพี่น้องนะครับ เอาให้เทียบแต่ละตัวนะครับไล่แต่ตูดไปเลยนะครับผมหลายท่านยังเบิ้งยังไม่ได้จบคลิปก็รอตัดสินใจได้ผู้เห็นแล้วคันจะเฝ้าเนี่ยก็เฝ้าโทษเลยครับพี่น้องนะครับผมงัวดีๆพันธุกรรมดีๆจังสี่นะครับด้านหน้าที่ได้เห็นครับพี่น้องใน เกรดนี่นะครับผมถือว่าหายากนะครับต้นท่อนเพิ่นก็เก็บมาไว้ให้พี่น้องเฮาได้มาเบิ่งหอดคอหอดฟาร์มแล้วผู้บ่มีโอกาสก็สั่งจองมาทางเบอร์โทรที่อยู่ผมขึ้นให้เรียบร้อยนะครับเอามาเบิ่งว่าทองครับที่หลายท่านว่าอยากไปทางลัดอยากไปเร็วๆเนี่ยเอาแบบทองมาลุ่นเบิ่งถาเบิ่งลูกเพิ่นเลยนี่
ตัวนี้จะอ่าจะพิเศษ
นะครับมื้อนี้มีสามตัว
ตัวนี้จะพิเศษหน่อยนะครับก็คือตัวนี้เขาเป็นเลือดร้อยแต่เป็นเลือดร้อยที่ติดสายกลม
ครับผม อ่าตัว เลือดร้อยสายกลม
แต่ผมมองว่าตัวที่ผสมเป็นท้องแรกนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ท้อง ซี ที หนึ่งทับเจ็ดอยู่นะครับ
ซี ที หนึ่งทับเจ็ดน้ำเชื้ออยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะพี่
ใช่ครับ
อ่า ซี ที หนึ่งทับเจ็ดนะครับผม
ดูนะครับ
ครับพี่น้อง
ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
สูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามเป็นสาวทองแรก
ผม ผมมองว่าได้ลูกตัวเดียวคุ้มแล้วครับ
จักเดือนเราพี่ในทองเพิ่น
ตัวนี้ได้ห้าเดือนกว่าจะเข้าหกเดือนหกเดือนแล้วครับตอนนี้
ทอง อ้าวนะครับหกเดือนประกันทอง
อีกสามเดือนครับ
นะครับ อันนี้มีใบไหมพี่
มีครับมีใบครบ
เป็นใบเลือดร้อยกลม
เป็นใบเลือดร้อยอของสมาคมส่งเสริม
ครับผม
owner เป็นผมนะครับตัวนี้
เอานะครับผมอันนี้ ครับมาเอางัวทองไปเลี้ยงครับพี่น้องอันนี้ประกันทองนะครับซี่ที่หนึ่งทับเจ็ดแค่ซื้ออยู่ในทองเพื่อนโตอยู่ในทองนี่ก็เด็ดแล้วครับพี่น้องตอนนี้
สองหมื่นนะครับน้ำเชื้อ
คนวิ่งหาให้วุ่นครับซีที่หนึ่งทับเจ็ดหายากนะน้ำเชื้อตอนนี้หมื่นแปดนะครับต่อหลอดแน่นอนนะครับเป็นอย่างต่ำ
ครับ อย่างต่ำนะครับหมื่นแปด
เป็นอย่างต่ำหมื่นแปดนะครับ
ไม่แบ่งกันด้วยครับหมื่นแปดเนี่ย
เอาแยกเพศ หลายไปเลยครับพี่ต้นพันพี่น้องมักน้ำแบบนี้แม่นี่
ตัวนี้ผมเปิดไว้สามแสนหนึ่งหมื่นครับ
สามแสนหนึ่งหมื่นติดทองตะลุออกมากกับสุดคุ้มแล้วครับพี่น้องนะครับผม
ครับลูกออกมาเนี่ยมาส่งผมได้เลย
<laughs> พี่ต้นจะรับซื้อคืนเท่าไหร่เอาถ้าลูกเขาตัวเมียออกมาเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้ลูกตัวเมียออกมาผมให้ไว้ที่เบื้องต้นสองแสนครับ
สองแสนเลยเลยครับพี่น้องนะครับผมเบื้องต้นสองแสนเลยซี่ที่หนึ่งทับเจ็ดในทองแยกเพศนะครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกหนึ่งร้อยห้าสิบสองห้าสิบสามส่วนสูงเพิ่น
ครับ ครับ
นะครับเป็นเลือดร้อยครับตัวนี้นะครับมีใบแต่ว่าในใบกับบ้านเฮาเอิญภาษาอีสานหรือภาษางัวก็จะว่าติดกลมติดกลมเอากันหลายนะครับผม
ครับ
แต่ว่าเบิ้งเนื้อโตเอาครับพี่น้องนะครับก็เป็นเลือดร้อยนี่แหละครับพี่น้องนะครับ
ผมว่ามันดีกว่าหนึ่งเราได้ลูกผสมอันนี้เราออกมาก็เป็นเลือดร้อยเลยครับ
ครับผม อ่าเป็นเลือดร้อยนะครับสั่งส่งจดได้เลยนะครับผม
ครับ ส่งจดได้เลยครับเพราะว่า
อ่าส่งจดได้เลยมีใบเอกสารครบ
เราผสมตัวดีไปด้วยนะครับ
ครับพี่น้องสูงใหญ่ล่ำยาว
ครับ
นะครับตัวนี้ เอาต่อไปนะครับอันนี้ก็แม่ท้องนะครับ
ส่วนตัว ครับ
ตัวนี้ลูกสาวพ่อไหนครับพี่พ่อ
ตัวตัวนี้เป็นท้องรีแกนหนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่ครับ
ลี่แก่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม
ท้องแรกนะครับตัวนี้
ท้องแรกนะครับตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับตัวแม่สาว
ตัวตัวนี้เป็นลูกของ ห้าสองศูนย์ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับร้อยสี่สิบห้าถึงไหมพี่
ครับ ตัวนี้ร้อยสี่ประมาณนั้นนะครับร้อยสี่ห้าร้อยสี่หกประมาณนี้
ร้อยสี่ห้าร้อยสี่หกบวกนะครับหนอกตั้งหลังตรง
โลดันมานี้นะ
หนาลึกครับตัวนี้ ครับพี่น้อง
หนามากครับตัวนี้
กี่เดือนแล้วในท้องครับพี่
ตัวนี้ได้ห้าเดือนกว่าครับ
ท้องหาเดือนกว่าครับพี่น้อง อันนี้ F ไหนครับพี่
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องเป็นลูก
ครับ
เอส เค ห้าสองศูนย์ตอนนี้ท้องก็พอได้อยู่ครับ
รีแกนหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับแยกเพศ
ลีแกน หนึ่งหนึ่งหนึ่งแยกเพศนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมลีแกนตองหนึ่งแยกเพศ
สวยมากครับ
นะครับนำเชื่อน้ำเข่า
ตัวนี้จะสไตล์สไตล์เหมือนโมนิโน่ครับ
ก็คือเป็นวัวทรงโมเดิร์นหรือว่าเน่าเอินทรงโมเลโน
ครับ
ก็คือ
เป็นทรงลึกๆตันๆครับ
นะครับผมหนา ลึกนะครับผม มัดกล้ามเนื้อเด่นชัดเจนนะครับ
ครับ
อันนี้
นะฮะดูก้อนท้าย
เป็นวัวเฟรมกลางนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
บ้านเฮาเรียกงัวเฟรมกลางนะครับ เอามาลุ้นเอาครับพี่น้องในท้องเพิ่นนะครับ หลายไปไหนแล้วครับพี่ต้นมานี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับ
สองแสนห้าหมื่นกับอีกห้าพันบาทด้วยครับพี่น้องติดทองเรียบร้อยกับรีแกนตองหนึ่ง
ครับ ครับตัวนี้ลูกมีให้ไว้ด้วยนะครับตัวนี้
อ่าเท่าไหร่ครับพี่
พี่ให้ไว้แสนห้าครับ
ให้ไว้แสนหาคลอดออกมาเป็นตัวเมียหนึ่งแสนกับอีก
ห้าหมื่นเจ็ดเดือนเอามาส่งเลยครับ
ห้าหมื่นบาทนะครับผม เอามาส่งได้เลยนะครับผมอันนี้ผู้เลี้ยงเอาไปเลี้ยงแล้วครับเลี้ยงแล้วห้าขวดออกมาจากได้ทุนขึ้นเอามาส่งพี่ต้นนะครับผม
ใช่ครับ
ย่านตะบขายให้เพิ่นว่านะครับผม
ย่านเดี๋ยวไม่ขายครับให้ทำสัญญาก็ได้
เอา นะครับผมบาทที่นี่นะครับผมลูกผสมในเกรดนี่ก็เกือบหมดแล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งโต ผมสิให้เบิ้งนะครับพี่น้อง
<laughs> ตัว
เอานะครับโอ้ยพี่น้องเห็นอยู่ไกลๆวะครับอันนั้นก็คือสร้างมุมีง่าครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะครับ
เกือบร้อยเจ็ดสิบครับร้อยหกสิบเจ็ด
เอาสำหรับที่ผู้ว่ายังยังบ่สุดใจ นะครับผมสิพาเบิ้งแบบสุดใจเลยครับพี่น้องมาทุกครั้งนะครับพี่ต้นไม่เคยเห็นให้ผมผิดหวังเลยนะครับเพิ่นเอาแต่ของใหญ่ๆนะครับว่าไว้แต่ไทยพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ้งบ่ฮอดนี่นี่เสียใจเลยครับพี่น้องแม่นี่ บิ๊กใหญ่ไซส์เบิ้มครับพี่น้อง
นี่ครับ
อุ้ยครับพี่น้อง
ผมร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบอ่าร้อยเจ็ดสิบแปดดูนะครับ
พี่ต้นสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
อยู่ท่วมหัว
ยืนเทียบกับพี่ต้นครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่อีหลีครับพี่น้องงัวแม่นี่ นะครับมีลูกมาจากตัวเหรอครับพี่ต้นเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
เป็นสาวท้องแรกด้วยครับพี่น้อง
ไม่ครับหมายถึงมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งอันนี้ท้องสองนะพี่
ตัวนี้ท้องสองครับในท้อง
อ๋อเป็น วัวท้องที่สอง
ตัวนี้ท้องกับรูดอฟแปดห้าหนึ่งนะครับ
ท้องลูดอแปดหาหนึ่งพี่ต้นเว้าส่วนสูงเพิ่นเนี่ยวัด
ร้อยหกสิบเจ็ดครับตัวนี้วัดแล้วครับ
นิ่งๆตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับโอ้ยพี่น้อง
แล้วแบบใหญ่มากครับ <laughs> ดูขาเลยครับ
ยาวครับใหญ่ยาวครับ หลังตรงนะครับไหล อกใหญ่ไหลกว้างครับพี่น้อง
ไม่อายเลือดร้อยครับตัวเนี้ย
ผมบอกว่าจุงแข้งกับเลือดลอยเลือดลอยใหญ่ก็เลือดลอยด้วยครับพี่น้องผมบอกเลยว่านี่ใหญ่อีหลีครับพี่น้องผมเห็นที่แรกผมนึกว่ามันเลือดลอยพี่ต้นว่าลูกผสมนะครับ
ว่าที่เรามาถ่ายดูข้อขาเขานะครับ
เอา โอ้ครับพี่น้องเดี๋ยวให้เบิ้ง
นะพอดีหญ้ามันเยอะไปหน่อยดูข้อขาที่ใหญ่มากนะครับ
คอขาครับพี่น้อง คอขาใหญ่ทรงพลังด้วยครับพี่น้องหางยาวๆนะครับ
อันนี้ แล้วข้อ ข้อขาไม่มีล้มนะครับวัวใหญ่ๆเนี่ย อัตราเสี่ยงคือข้อขาเขาจะล้มแต่ดูดูได้นะครับรับประกันเรื่องข้อขานะครับ
ครับผม เอา เอาตัวนี้คอขาบลมนะครับพี่น้องคอขาดีนะครับชีดกระชับนะครับ
ครับทั้งหน้าทั้งหลังใหญ่มาก
ยาวหนาลึกนะครับกีบเล็บก็ดีแล้วพี่เนาะ
รับประกันครับนี่ฮะ
เอาเราประกันกีบเล็บก็ดีครับพี่น้องนะครับ
เล็บเราเราทำเล็บก่อนแล้วจะทำทำท้องอยู่แล้วครับ
เอานะครับกี่เดือนแล้วพี่ในท้อง
ตัวนี้อ่าไม่ครับเพิ่งเพิ่งอ่า ผ่านรอบไปได้ตอนนี้มาได้เดือนกว่าครับ
เอฟ หนึ่ง แบรนด์ของพี่เองเนาะ
ใช่ครับแบรนด์ไนน์
นายทีที
ที ที ครับ
เอานะครับเก้าสี่เนาะพี่
เก้าสิบใช่ครับเก้าสิบสี่
เก้าสี่นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับ
สวยมากครับ
เอาตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดหูซ้ายเพิ่นบ่
<laughs> ตัวนี้เป็นลูกอ่า ห้าสองศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เอสเคห้าสองศูนย์
ไปดูในใบ ห้าสองศูนย์ครับน่าจะห้าสองศูนย์
ผสมลูดอบนะครับผ่านรอบเด้อพี่น้องใหญ่ๆร้อยหกสิบเจ็ดมีลูกมาแล้วหนึ่งตัว
ครับ ครับ
นะครับคันติดทองอีกตัวนี้พ่อนอกแยกเพศ
ครับ
ก็จะเป็นทองที่สองเอาพี่ต้นเบาราคาให้เบิ้งจะให้ฟังจักหน่อยนะครับบาทที่นี่
ตัวนี้เปิดแบบไม่อยากเปิดครับสามแสนเก้าครับ
เอา สามแสนกับอีกเก้าหมื่นบาทครับพี่น้อง
รับประกันท้องนะครับ
ผมให้ยืนเทียบกับพี่ต้นนะครับผมนะครับพี่น้องส่วนสูง
มองไม่เห็นผมเลย
นะครับ
นี่ครับนี่ผมยืนอยู่นะครับนี่
ลิฟต์เลยครับพี่น้องว่าเห็นว่าพี่ต้นสูงพี่ต้นสูงเกือบร้อยแปดสิบนะครับอันนี้ก็ถือว่าพันธุกรรมดีๆนะครับชอบบิ๊กใหญ่ไซเบิ้มนะครับ
อายุเพิ่งได้สามสิบกว่าเดือนนะครับตัวนี้
สามสิบกว่าเดือน
ใช่ครับมันได้ท้องแรกได้ตัวเดียว
พี่น้องนะครับผมเอาฟังราคาอีกรอบนี้นะครับพี่ต้น
สามแสนเก้าครับ
สามแสนกับอีกเก้าหมื่นบาทครับพี่น้องแม่นี่
คือคือคนที่เอาไปเป็นแม่บอกผมบอกว่ามันสุดยอดเลยแหละครับตัวนี้
ครับผม
คือดูหน้าอกนะครับ
ครับพี่น้อง
แล้วดูเม็ดสี
ปวดแล้วนะครับผม
เป็นเม็ดสีผมไม่ได้ทาน้ำมันนะครับดูนะครับดูดูดูความมันของเขานะครับ
ครับผม ใหญ่บิ๊กเบิ่มเลยครับพี่น้อง
ดูดูความ ดูความสมบูรณ์นี่ผมลดอาหารลงนะครับเนี่ย
เอา เอาผู้มักนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจังหน่อยด้วยครับพี่น้องโดนๆเทียผมพ่อใหญ่ขนาดนี้ผมว่ามันในรอบปีที่เห็นลูกผสมใหญ่ขนาดนี้ครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ้ง
ส่วนใหญ่มันจะเป็นบาซินเนาะบาที
นะครับแมนครับผม
ดูดูหูนะครับ
ปกติขันใหญ่ขนาดนี้ต้องเป็นที่ดูบราซิลแล้ว
ดูหูไม่มีหยักนะครับดูหูที่สวยมากนะครับดูตะหนอกที่ใหญ่
ครับพี่น้อง เอานะครับผม
ไม่ได้ล้ำไม่ได้เกินนะครับเป็นแบบ
ผู้มักผู้สนใจก็
สวยมาก
ทักทายมาหาพี่ต้นได้ด้วยครับพี่น้องมาเบิ้งตัวจริงสักก้อนก็ได้นะครับผมผมอยากให้ได้ใส่ใส่ใหญ่จังซี่โทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องแม่นี่มาเอาไปรุ่นเอานะครับผมถ้าติดท้องราคาคงคงขยับขึ้นอีกนะพี่
ครับ ครับ ใช่ครับ
เอาถ้าทายต้นตัวทองพันผู้เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้องอ่าช่วงนี้หรือไผอยากจะให้ติดทองเลยก็จังมาคุยกันหลังไม่เอาครับพี่น้องพี่ต้นเพิ่นจะดูแลให้จนติดทองพุ่นละจนได้ตัวทองพุ่นละครับพี่น้อง
อีก อีกประมาณห้าวันตรวจท้องเลยครับ
อีกหามือตัวทองได้ครับพี่น้องถ้าเบิ้งคลิปไปแล้วจองไว้ก้อนก็ได้แล้วก็คุยราคาทองกับราคาบ่ทองกันไว้เลย
ครับ
นะครับผมเอาจองก้อนได้ก้อนครับพี่น้องง่ายๆจังซี่ผมว่าหาบ่พอในรอบปีที่บ้าว่าที่ได้มาเห็นนะครับไปหลายของหลายฟาร์มบ่เห็นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเอามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติได้มาเบิ่งลูกผสมใหญ่ปานนี้ครับพี่น้องแค่ เอฟ หนึ่งนะครับพี่น้องเอาบัดที่นี่ต่อไปเลือดลอยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เอาต่อไปจะเข้าพาดของเลือดลอยนะครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งเลือดลอยกันนะครับผม
ครับ